สวัสดีครับ วันนี้มารีวิว มาสด้า BT ห้าสิบ ปี ศูนย์หก นะครับ ตัวนี้เครื่องเทอร์โบอินเตอร์ครับผม รถเดิมๆบางๆครับผม ไม่มีโดนครับผม นะ นี่หน้าเดิมๆบางๆครับผม ไม่มีรอยน็อตแกะเลยนะฮะ ฮะ เครื่องวิงวิงครับผม นี่ฮะ เครื่องดีมากครับผม ตัวนี้เป็น smart cab เปิด cab ได้นะครับ นี่ฮะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงหมดหมดปกติสองข้างนะครับ ภาษีหกหกครับผม รถบ้านแท้ๆครับผม นี่ฮะ เครื่องฟิตตาร์ทติดง่ายนะครับ คันเร่งตัวนี้ติดเท้าดีนะครับ น้องมะลิในตำนานครับผม อ่ะ เครื่องดีมากครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่มี remap ไม่มีอะไรนะครับ เหมาะแก่การใช้งานครับผม สีสันสวยงามรอบคันนะครับ เนี่ยฮะ สีสันถือว่าเต็มร้อยเลย นี่ ช่วงล่างเนียนกริบครับ อย่างกับป้ายแดงครับผม นี่ นะสีเงาสะท้อนเลยนะครับ เป็นสีเทาน้ำเงินนะครับ ซื้อใช้ไม่ผิดหวังครับผม เปิดแคปได้เข้าออกสบายครับ นั่งสบาย ปีศูนย์หกตัวท็อปสุดครับผม อ่า ตลาดขายอยู่ สิบห้าสิบหกครับ เราไม่ขายครับ คันนี้ผมขายอยู่ สิบสี่ห้าครับผม แบตใหม่ๆนะ แบตใหม่ พวงมาลัย power แอร์เย็น รถขับไกลหายห่วงครับ คันนี้ขับไปกลับนครปฐมสองรอบแล้วฮะ พอดีเจ้าของมาขายให้ถึงที่นะฮะ เจ้าของมาขายให้ถึงที่ก็เลย อ่า ขับเอาคันนี้ขับกลับไปส่งเขาด้วยนะ นี่ ระบายไม่มีครับผม นิ่งกิ๊ก การันตีเรื่องขับไกลแน่นอนรถใช้งานครับผม แหม เครื่องเงียบกริบครับผม อ่ะ เครื่องเงียบกริบเลย ใช้งานไม่ผิดหวังครับผม ใช้ยาวๆ เติมน้ำมันอย่างเดียวนะ โอเคครับ ยังไงสนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ